ตำนานนางตะเคียน อาถรรพ์แห่งผืนป่า
ดูบอลสดได้ที่บอลจ้า .com
นางตะเคียนเป็นหนึ่งในความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ของผืนป่าที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนานว่าในต้นตะเคียนบางต้นเป็นที่พำนักของภูตผีเมื่อทำการตัดโค่นต้นตะเคียนไปแปรรูปทำยานพาหนะหรือสร้างบ้านเรือนอย่างไม่ถูกต้องเหมาะสมก็จะทำให้วิญญาณของนางตะเคียนที่ยังคงสถิตอยู่แสดงอาถรรพ์สาปแช่งและในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือทำอันตรายถึงแก่ชีวิตกันเลยทีเดียวซึ่งในวันนี้จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนางตะเคียนกันแบบเจาะลึกว่ามีความเป็นมาเช่นไรและทำอย่างไรจึงจะสามารถปกป้องตัวเองได้หากนางตะเคียนมาเยือนการถือกำเนิดของนางตะเคียนความเป็นมาของนางตะเคียนยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถไขกระจ่างได้อย่างไรก็ตามคนในสมัยก่อนเชื่อว่านางตะเคียนกำเนิดขึ้นจากสาเหตุหนึ่งนางตะเคียนเป็นรุกขเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนในทางพุทธศาสนาเชื่อว่านางตะเคียนเป็นรุกขเทวดาระดับล่างที่ทำการบำเพ็ญภาวนาแต่บุญไม่สูงเพียงพอที่จะได้ขึ้นสวรรค์ทำให้ใช้ต้นตะเคียนที่มีอายุกว่า100ปีเชื่อว่าหากต้นไม้มีอายุเกิน100ปีขึ้นไปจะมีความศักดิ์สิทธิ์ต่างวิมานและสามารถคงอยู่ในโลกมนุษย์ได้โดยไม่ต้องขอส่วนบุญเหมือนกับภูตผีเนื่องจากเป็นเทวดาชั้นล่างสองนางตะเคียนวิญญาณของผู้หญิงที่รอการจุติในภพใหม่คนโบราณเชื่อว่านางตะเคียนเป็นดวงวิญญาณของผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ภายในต้นตะเคียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอายุขัยนางตะเคียนยังคงเป็นภูตผีตนหนึ่งที่ยังคงมีความสำคัญอย่างมากต่อชาวไทยเพราะยังคงมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองมากมายให้ได้เห็นในทุกภาคของประเทศโดยเฉพาะในช่วงก่อนวันหวยออกที่จะมีบรรดาเหล่าผู้ศรัทธาจำนวนมากเดินทางไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนกันอย่างไม่ขาดสายในขณะเดียวกันนางตะเคียนก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมความเชื่อของคนในบางพื้นที่อย่างเช่นนางในตำบลเสาไห้ที่มีการสักการะเป็นประจำทุกปีอันเป็นกิจกรรมที่ช่วยสานความสัมพันธ์ของคนในชุมชนในปีพุทธศักราช 2501 หลังจากที่มีชาวบ้านฝันเห็นหญิงสาวร้องไห้ในแม่น้ำได้มีการประกอบพิธีเชิญเสาตะเคียนขึ้นจากน้ำโดยใช้เชือกผูกรอบเสาตะเคียนและใช้คนจำนวนมากช่วยกันลากเสาขึ้นจากน้ำแต่กลับไม่สำเร็จจึงได้มีการทำพิธีสร้างศาลเพียงตาเครื่องเซ่นหัวหมูซ้ายขวาบายศรี3ชั้นแล้วนำสายสิญจน์ผูกที่เสาให้ผู้เข้าร่วมพิธีจับปลายสายหลังจากนั้นพระสงฆ์อีก9รูปได้สวดเจริญชัยมงคลคาถาทำให้ประสบความสำเร็จในการนำเสาตะเคียนขึ้นจากน้ำก่อนอัญเชิญไปไว้ณวัดสูงความเชื่อในเรื่องผีนางตะเคียนในสมัยก่อนมีการนำต้นตะเคียนไปทำเป็นเรือแต่เมื่อความเชื่อเรื่องผีนางตะเคียนเริ่มแพร่หลายจนหลายคนก็เริ่มที่จะเกิดความกังวลที่จะนำต้นตะเคียนไปใช้งานดังนั้นก่อนที่จะมีการขุดต้นไม้ขึ้นมาจะต้องทำพิธีบวงสรวงกันก่อนเพื่อเป็นการขออนุญาตนางตะเคียนเพื่อนำไปใช้ทำบ้านหรือเรือโดยยังมีอีกความเชื่อว่าเมื่อต้นไม้ถูกแปรสภาพไปเป็นอะไรผีนางตะเคียนก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นเรือก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือมีเรื่องเล่ากันอยู่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านเมื่อมีคนไปตัดต้นตะเคียนที่เคยเป็นสถานที่บูชานับแต่นั้นเป็นต้นมาก็เกิดอาถรรพ์มากมายภายในบ้านหลังนั้นเล่ากันว่าคนที่อยู่อาศัยมักจะตายโดยไม่มีสาเหตุไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านหรือคนที่มาเข้าอาศัยต่างก็เชื่อกันว่าเป็นผีที่มาเอาชีวิตไป หลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นเพราะผีนางตะเคียน เพราะเจ้าของเดิมที่ตัดต้นไม้มาใช้ไม่ได้ทำพิธีขอให้ถูกต้องอีกเรื่องหนึ่งคือศาลเจ้าแม่ตะเคียนเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นศาลที่อยู่ในวัดหนองผักชีตั้งแต่คราวสร้างวัดช่วงแรกๆ ในสมัยก่อนวัดแห่งนี้ยังเป็นแค่ทุ่งนากว้างๆ ชาวบ้านเล่ากันว่า แต่ก่อนวัดนี้มีป่าล้อมรอบ โดยด้านหลังจะเป็นที่อยู่ของศาลเจ้าแม่ตะเคียน ในสมัยนั้นเป็นที่หวาดกลัวกันมาก เพราะมีผู้คนถูกหลอกหลอนมากมาย ในขณะเดียวกันก็ให้โชคแก่ผู้ที่แสดงความเคารพ แต่เมื่อเจ้าอาวาสได้สร้างศาลขึ้นมาเจ้าแม่ตะเคียนก็ไม่ได้โผล่มาหลอกหลอนใครอีกเลย